ร้านเมื่อกี้อร่อยดีนะ
ค่ะ โอ๊ย อุ๊ยอะไรเนี่ย นี่ มานั่งกินอะไรตรงนี้ เกะกะทางเดินเนี่ยเห็นไหม
ขอโทษนะคะคุณผู้หญิง ขอโทษค่ะ
ขอโทษด้วยครับ
กองไว้ตรงนั้นแหละ พวกคนจร แล้วนี่กินอะไรเนี่ย มาม่า
แปม
โอ๊ย
นี่แปมทำอะไรของแปมเนี่ย พี่รับไม่ได้ ทั้งคำพูดและการกระทำของแปมเลยนะ
พี่เพชร นี่พี่ว่าฉันเหรอฮะ
คุณครับ ผม ต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับแกไม่รู้อะไรครับ
อ๋อ ไม่ต้องขอโทษหรอกครับ พวกผมสองคน ไม่ได้ถือสาครับ
พี่เพชร นี่พี่ไปขอโทษอีพวกนี้ทำไมอ่ะ นี่พี่เป็นแฟนฉันนะ พี่ก็ต้องเข้าข้างฉันสิ พี่จะไปเข้าข้างอีพวกนี้ทำไมเนี่ยฮะ นี่พี่จะทำอะไรอะฮะ
คุณครับ อย่าหาว่าผมดูถูกเลยนะครับ เงินเนี่ย ถือว่าเป็นน้ำใจสำหรับผม รับไว้หน่อยนะครับ เอาไปหาอะไรดีๆกิน ลำพังมาม่าดิบอะ มันไม่อยู่ท้องหรอกครับ
ไม่เป็นไรครับ พวกผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
รับไว้เถอะนะครับ แล้วก็อันนี้ ผลไม้ร้านเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับ เอาไปทานกันนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ทานให้อร่อยนะครับ
เรามีเงินกลับบ้านแล้วดาว
เอามานี่ เอาผลไม้ฉันคืนมาด้วย เอามาสิ ผลไม้เนี่ยพี่เพชรเป็นคนซื้อให้ฉัน ผลไม้แพงๆแบบเนี้ย พวกแกไม่มีสิทธิ์ที่จะกินหรอก พี่เพชร พี่เพชรคะ ฉันเอาเงินกับผลไม้มาคืนพี่แล้วนะคะ
แปมทำแบบนี้ทำไมอ่ะพี่ยกให้พวกเขาแล้ว
พี่จะเอาเงินตั้งเยอะแยะ ไปให้พวกมันทำไมอ่ะ คนต่ำๆอย่างพวกมันอ่ะ ไม่สมควรที่จะได้หรอก ก็แล้วแต่ ฉันเก็บไว้เองก็ได้ จะได้เอาไปซื้อของสวยๆ
แปม นี่ทำไมแปมเป็นคนแบบนี้เนี่ย นี่โชคดีนะที่เราเป็นแค่แฟนกัน ที่เรายังไม่ได้แต่งงานกันอะ
พี่พูดแบบเนี้ยพี่หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าถ้าพี่แต่งงานกับแปมไปอะ พี่ต้องเสียใจที่พี่เลือกคู่ครองผิดที่พี่มีเมียผิดไง
พี่อย่ามาพูดแบบนี้กับฉันนะ พี่เป็นแฟนกับฉันน่ะก็บุญหัวพี่แค่ไหนแล้ว พี่คิดดูแล้วกันนะ ว่าใครหน้าไหนจะมาเอาพี่นอกจากฉันอีก เพราะฉันทั้งสาวทั้งสวยแล้วก็เด็กกว่าพี่ตั้งหลายปีอ่ะ พี่อ่ะควรจะรักฉันให้มากๆนะ
แปม แปมกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้ยังไงอะ ทั้งที่เมื่อก่อนแปมเองก็ทั้งนิสัยดีน่ารัก อ่อนหวาน แต่ดูแปมตอนนี้ดิ นี่โชคดีของพี่มากเลยนะที่พี่มาเห็นพฤติกรรมของแปมหรือนิสัยของแปมเอาตอนเนี้ย เราเลิกกันเถอะ พี่ว่า นิสัยเราสองคน คงไปกันไม่รอดแล้วล่ะ
ฉันไม่เลิก การ์ดงานแต่งก็แจกไปหมดแล้วพี่จะมายกเลิกงานแต่งง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงอะ พี่คิดบ้างไหมว่าฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอะฮะ
ถ้าแปมไม่รู้เอาหน้าไปไว้ไหนก็ไว้บนคอแปมนั่นแหละ ถ้าแปมอยากแต่งงานมากก็แต่งไปคนเดียวเลยพี่ไม่แต่งแล้ว แล้วพี่จะไม่มีวัน เอาผู้หญิงแบบแปมมาเป็นแม่ของลูกเด็ดขาด เงิน คืนมาด้วย พี่ยกให้เขาไปแล้ว
ฉันไม่เข้าใจเลย ว่าทำไมพี่ต้องเอาเงินไปให้พวกมันด้วยอะ
ก็ดีกว่าให้ผู้หญิงอย่างแปมใช้ อ๋อ ผลไม้นี่ด้วย
นี่พี่เพชรพี่จะยกเลิกงานแต่งของเราเพราะไอ้สองพี่น้องนั่นน่ะนะ
อะไรนะแปม ไม่ใช่เลย พี่ไม่ได้ยกเลิกงานแต่งของเราเพราะสองพี่น้องนะแปม แต่ที่พี่ยกเลิก เพราะนิสัยของแปมล้วนๆ อ๋อ เราไม่ต้องตามมานะ เราจบกันตรงนี้
พี่เพชร พี่เพชร พี่จะมายกเลิกงานแต่งได้ยังไงพี่เพชรกลับมาแล้วพี่เพชร โอ๊ย
เราก็ไปกันเถอะ
เงินนี่ ผมยกให้พวกคุณไปแล้วอะ รับไปเถอะนะครับ ผลไม้ก็ด้วย
คุณไม่ต้องมาให้พวกเราหรอกครับ ภรรยาของผมจะโกรธเอานะครับ
ไม่ต้องคิดมากหรอกครับ รับไปเถอะ เออว่าแต่ ขอโทษนะครับ ผมขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ทำไมพวกคุณสองคนพี่น้อง ถึงมาเก็บขวดขายล่ะครับ เออ อย่าเข้าใจผิดนะครับ ผมไม่ได้ดูถูกอาชีพนี้แต่ว่า ผมเห็นว่า มันไม่ใช่งานที่จะได้รายได้เยอะแล้วก็ มั่นคงสักเท่าไหร่
เราสองคนพี่น้องเป็นคนต่างจังหวัดอะค่ะ เข้ามาทำงานในเมืองกับคนรู้จัก เขาบอกว่าจะพาเราไปทำงานก่อสร้างค่ะ แต่พอทำงานเสร็จ เขาก็เอาเงินหนีไปเลยอะค่ะ เราสองคนก็เลยไม่มีเงิน ก็เลยต้องพากันมาเก็บขวดขายนี่แหละค่ะ หวังว่าถ้าได้เงินแล้วก็ จะพากันกลับบ้านค่ะ
แย่จังเลยนะครับ คนบ้านเดียวกันแท้ๆไม่น่าทำแบบนี้เลย แล้ว พวกคุณสองคน ยังต้องการงานอยู่ไหมครับ
ต้องการค่ะ เราสองคนพร้อมทำงานมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบาเนี่ยเราทำได้หมดเลยค่ะ
ถ้างั้น พวกคุณ มาทำงานกับผมไหม ผมมีสวัสดิการให้ด้วยนะผมมีที่พักให้แล้วผมก็มีอาหารสามมื้อด้วย
จริงเหรอครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่อุตส่าห์เมตตาเราสองคนพี่น้องอะ
ยินดีมากเลยครับผมเอง ก็กำลังต้องการคนอยู่พอดี เออ สะดวกเริ่มงานวันนี้เลยไหม ถ้างั้น รถผมอยู่ทางนี้ครับไปกันเลยไหม
ครับ หยิบสิ
เชิญครับ